อร่อย กินซะลูก กินซะกิน เสือน้อยกินนะ สีทอง ถุงทอง สีนิล อร่อยลูกเอ้ย ยำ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  กินอร่อยกันจังเลย เสือน้อย ถุงเงิน สีนิล อ้าวหอ ถุงทอง กินไม่ลืมหูลืมตา อันนี้เขาเรียกกินไม่ลืมหูลืมตา อิ่มแล้วเหรอลูก กินกินกิน ไม่ทะเลาะกันนะ กินดีๆลูก เราเป็นพี่น้องกันลูก ดูสิเนี่ย ใครทำถ้วยข้าวหกน่ะ